สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ สวัสดีช่วงค่ำเนาะ ช่วงค่ำนี่ก็ มี เมนูเด็ดเนาะไม่มีคลิปจะลงแล้วก็ มาต้มปลากันเนาะแกงปลาเนาะ แกงปลาที่เราหว่านวันนั้น แช่ตู้เย็นไว้ แล้วก็กุ้งด้วยครับ กุ้งตัวใหญ่ ต้มยำกุ้ง ต้มยำกุ้งครับ กุ้งตัวใหญ่เลยเนี่ย มันจะน่ากินไหม แกงปลาด้วยครับเนี่ย ปลาที่เราแล่แล้วเราไม่ได้ตากเนาะ เราแช่ตู้เย็นไว้ในยามจำเป็นเนาะ เราจะแกงกินแซ่บๆแกง แบบบ้านๆครับ เท่าที่มีเนาะ หางเครื่องเท่าที่มี ไม่เต็มวงเท่าไหร่ก็ ขอให้มีพริก พริก เกลือผงนัว พริกเกลือผงชูรสพอเนาะ <laughs> ก็ประมาณนี้แหละครับเดี๋ยวอัปเดตให้ดูแล้วก็ต้มอันนี้แหละครับต้มเครื่องเสร็จแล้วครับเนี่ยต้มเครื่องร้อยละ เราต้มเครื่อง มี นี่ครับ มีพริก มีข่า พริกข่าตะไคร้กระเทียม นี่พริกข่าตะไคร้ตะเทียมเราไม่ได้ตังตำครับพริกแบบนี้เลยต้มแบบนี้เลยเนาะ พริกข่าตะไคร้กระเทียมแล้วก็ มะม่วงครับนี่ มะม่วงอ่อน รสชาติ อาจจะเปรี้ยวละมั้งเนี่ยนะครับ เอฟ ซี ทุกคน นี่ นี่ครับประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็กุ้ง กุ้งที่เราหว่านแห หว่านแหจับอยู่ในล้อรถ นี่ก็ปลา ปลาเอาออกมาจากตู้เย็นเนาะ ปลาประมาณ กี่ตัวเนี่ย ห้าตัวเนาะปลาห้าตัวกินไม่หมดหรอกเนาะ อันนี้ก็ นี่รสดีผงชูรส กะเพราใส่ทีหลังเนาะ มีแค่นี้แหละครับ อันนี้ก็ต้ม พริกเกลือกระเทียม ตะไคร้ข่า พริกข่าตะไคร้ กระเทียมเกลือใส่แล้วครับมะม่วงก็ใส่แล้ว รสชาติเปรี้ยวแล้วเนี่ย เราก็ต้องการ ใส่ ปลาไปเลยเนาะ ปลา ตัวสองตัว สุกเร็วครับ สามตัว สี่ตัว ห้าตัว นี่ สุดท้าย พระเอกหกตัวโอ้เต็มหม้อเลย นี่ เราต้มน้ำ เครื่องปรุงให้สุกก่อนเนาะให้มันออกฤทธิ์ออกอะไร ออกรสชาติก่อนค่อยใส่ปลาเพราะว่าปลามันเนื้ออ่อน นี่กุ้งมันแดงแล้วครับเนี่ย กุ้งออกเหลืองๆแล้วครับ แล้วก็ปิดฝาไว้สักพักหนึ่ง ส่วนนี้ก็ใส่ทีหลังครับเนี่ย กะเพรากับ รสดีผงชูรสใส่ทีหลังแล้วก็จบ ปิดฝาไว้ก่อนครับ แซ่บๆครับ โอ้โห หม้อเดือดแล้วครับ ลุ้นกัน ลุ้นกันลุ้นกันว้าว เหลืองเลยครับ เอฟ ซี ทุกคนเหลืองเลย น้ำเดือดเลยนี่โอ้กุ้งเหลืองเหลือง พริกแดงแดง สุกแล้วครับ เดี๋ยวชิมดูก่อนเนาะเดี๋ยวยังไม่ได้ชิมหรอก <laughs> เดี๋ยวปรุงเลยเนาะ เดือดแล้ว ปรุงเลยนะ กะเพรา ผงชูรสรสดีครับ นอกนั้นปรุงเรียบร้อยแล้วครับ อืม เดี๋ยวตักน้ำใส่ถ้วยก่อน กินในเตาถ่านเนาะ เราไม่ได้ใช้แก๊สเนาะ กินในเตาถ่านแล้วมันหอมดีเนาะ แก๊สก็มีอยู่แต่เรา ประหยัดหน่อยเนาะ เราต้องใช้ถ่าน ลงแล้วครับ ลงแล้วน้ำเดือดอย่างเงี้ยชิมได้เลย อาจจะเปรี้ยวละมั้งนี่ใส่มะม่วงด้วย ใส่มะม่วงครึ่งลูกครับ ใส่มะม่วงครึ่งลูก อืมแซ่บๆครับเนี่ยชิมดูก่อนเนาะ ร้อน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  เอฟ ซี ทุกคนร้อน อ่าพอดีเลยครับ เสร็จแล้วครับ ติดตามครับเดี๋ยวจะเอาไปกินข้าวครับเนี่ย โอ้โห กุ้งเหลืองๆ อื้อหือ แซ่บๆ ต้มยำกุ้งแบบบ้านๆ เขาเรียกว่าแกงปลาละมั้งแกงปลากุ้ง <laughs> ต้มยำกุ้งเดี๋ยวเขาว่าอีกลิขสิทธิ์ของเขาอีก ไปติดตามครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ครับ เอฟ ซี ทุกคนครับนี่ ตักแล้วครับเกือบไม่ทันเนาะเกือบหมด นี่เกือบถ่ายไม่ทัน นี่ครับตักให้แม่กินข้าวแล้วครับ นี่ ต้มยำกุ้ง ใส่มะม่วงแซ่บๆแบบบ้านๆง่ายๆเนาะ อันนี้ก็ตั๊กแตนทอดครับนี่ลาบหมู นี่กินแบบบ้านๆง่ายๆเนาะ มีเท่านี้ก็กินแค่นี้ครับ
มาลงมา
เท่าที่หาได้ เพราะว่าเราไม่ได้ทำงานเนาะ แบบนี้แหละครับ เอฟ ซี ทุกคน เปลือกมันอ่อนอยู่แล้ว กุ้งลอกคราบเนาะ กุ้งอ่อน เราไป หว่านแหถูกกุ้งลอกคราบ เรามาตำต้มยำกุ้งครับ รสชาติเปรี้ยวนี่ราดราดแกงเลยครับ พอให้แม่อิ่มก็มีความสุขแล้วเนาะ
เยอะปะ ฮ่าฮ่าเออ
แค่นี้แหละครับขอบคุณที่เข้ามารับชมครับสวัสดีครับ สดน้ำฮ้อนๆ